วันนี้โรยตัวพัทยานะครับ ก็มาทำงานนะครับ ตอนนี้กำลังเซตเชือกนะครับ เซตเชือกแล้วก็ ทำเพลทนะครับ เพื่อที่จะ ล็อกคนนะครับวันนี้ทำงานสำหรับคนเดียวนะครับ แต่ว่า งานนี้นะครับมี เรื่องเตรียมเผื่อเรื่องความ rescue ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะต้องเตรียม อาจจะจำลองเรื่อง rescue นะครับ อุปกรณ์นะครับ ถือพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับเราจะต้องระวังนะครับ จะต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์บางตัวที่เปื้อนสีเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยควรทำความสะอาดก่อนนะครับ แต่นี่ผมเช็คดูนะครับ แล้วก็ขูดขูดสีออกตรงสกรูแล้วก็เช็คเรื่องการล็อกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรื่องสีเนี่ยงานอาจจะเยอะนะครับแล้วก็ล็อกสกรูให้เรียบร้อยทุกตัวนะครับล็อกให้ทุกตัวนะครับ ล็อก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 ให้ทุกตัวนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ เพจ Paul L ตัวนี้นะครับ Paul L ตัวนี้จะทนได้อยู่ที่50 kN นะครับ 50 kN เนี่ยก็คือประมาณ2คนครึ่งนะครับ2คนครึ่งนะครับ แล้วก็เพจสีทองตัวนี้จะทนได้ 22 นะครับ เราก็ต้องเบิ้ลเป็น 44 นะครับ ก็จะเป็น 2 คนนะครับ แล้วก็ ระบบตัวนี้นะครับ เราจะ ใช้นะครับ lanyard นะครับ ของเป็ดนะครับ 4 ชุดนะครับ เบิ้ลมาประมาณ 200 kN นะครับ strength ตรงนี้นะครับ ทนได้นะครับ ประมาณ 50 นะครับ เพราะว่าผมเบิ้ลสายนะครับ ก็จะให้ความปลอดภัย สูงสุดนะครับ เชือกเป็นของ เป็ดขายยี่ห้ออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เชือกใช้ดีครับ นุ่มดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา มีปัญหาเรื่องรอยน้ำรั่วนะครับ มีปัญหาเรื่องทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับ โรยตัวนะครับอาคารนอกอาคารก็โทรหา 0801564987 ครับ สวัสดีครับ